เจ้าขออัญเชิญ ให้ท่านจงมาประสิทธิมาสัทธิประสิทธิบุญญาบารมีเพิ่มบุญญาบารมีเร่งบุญญาบารมีมอบบุญญาบารมีให้แก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาให้บุญบารมีบังเกิดขึ้นบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา ให้บุญบารมีบังเกิดขึ้นบังเกิดมีให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์สมบูรณ์ทั้งสิบทัศยี่สิบทัศสามสิบทัศเมื่อบุญบารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์สมบูรณ์ ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาจะตั้งจิตปรารถนาอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทุกชนิดทุกประเภท ทั้งในประเทศและทั่วโลกขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จสมความปรารถนาได้ดังอธิษฐานตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไป นามาพาทานโมพุทธิยะเตโชเตโชเตโช เตโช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 กถินนางอาอาอีอีโอโอโปโปพุโพเอโอข้าพเจ้าขออัญเชิญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้ท่านจงมาประสิทธิขอให้ท่านจงมาประสิทธิ ให้การงานให้การงานให้พวกเราทำงานใดก็ตามทั้งในประเทศและทั่วโลกให้พลันสำเร็จเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ ทั้งในประทั้งในประเทศและทั่วโลกขอให้ได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของได้สมบัติพัฒฐานทรัพย์สลิงคารทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์โลกิยทรัพย์และโลกุตตรทรัพย์ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์โชคลาภอำนาจวาสนาบารมีขอให้ท่านจงมาประสิทธิให้รีบบังเกิดขึ้นเร่งบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยประสงค์และอุบาสกอุบาสิกา ให้สำเร็จแบบฉับพลันนบดลฉับพลันนบดลเหนือพระเหนือคนสมความปรารถนาได้ดังอธิษฐานตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไปนะมะพะทานโมยะเตโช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  เตโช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 กตินังอาอาอีอีโอโอปโปพุโพ เอโอเออาอาอีอีโอโอปโปพุโพเอโอเออาอาอีอีโอโอปโปพุโพเอโอเออาอาอีอีโอโอปโปพุโพเอโอข้าพเจ้าขออัญเชิญ เจียง กระดาษ เจียงนี่มัน